โอเคครับ ผมก็จะมารีวิวหนึ่งแอมป์นะวันนี้ ไม่โฟกัสนะครับ เป็นประมาณนี้ครับ เครื่องหนึ่งแอมป์ ไม่ครับ หน้าเครื่องเป็นอย่างนี้ ประกอบเสร็จแล้วเป็นอย่างนี้ มีปากคีบ มีสวิตช์ อันนี้คือเสียงไฟต่ำนะ เครื่องเปล่า ไฟสูง อันนี้ติดโหลดห้าร้อยวัตต์ ไฟต่ำ เงียบเลย แต่สายฟ้ามันจะดังขึ้นหน่อยนะ แบตมันอ่อนแล้ว มาดูตัวสายฟ้ามันจะดังขึ้นหน่อยนะ ไฟต่ำเนาะ ไฟสูงครับ โฟกัสหน่อย พอแรงครับตัวนี้สนใจสั่งได้นะครับ ราคาไม่แรงครับ ราคาไม่แรง